ครับ ครับ ได้ครับ ครับ ตัวนี้ เทียนนาได้พี่น้องนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเทียนนานะครับ เทียนนานะครับ ตัวนี้นะครับเป็น หนวดปลาดุกนะครับ หนวดปลาดุก เป็นวัชพืชใบแคบนะครับเพื่อนใบแคบนะครับ ใบแคบ นะครับ มีบ้านเฮาเอื้อนไข่เขียดนะพี่น้องนะครับ บ้านเฮาเอื้อนไข่เขียดแต่ภาษา ที่ถูกต้องชื่อที่ของเขาก็คือนะครับ หนวดปลาดุกนะครับหนวดปลาดุกนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ที่กำลัง ที่ตายใบ เหลืองๆใหม่ๆนะพี่น้องนั่นคือเทียนนาพี่น้องเทียนนานะครับ นะครับเทียนนาถ้าเกิดจะเป็น ผักปอดนานะมันจะนะครับคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเทียนนากับผักปอดนาคล้ายๆกันนะครับ มาเดินตรวจดูแปลงนาหลังจากฉีด นะครับสารกำจัดวัชพืชนะครับ ชื่อ ชื่อทาง ทางด้านสารเคมีเขาชื่อ MCPA ครับ MCPA นะครับข้าวที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นข้าว เหนียวนะครับน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับเป็นข้าว ไว้แสงนะครับพี่น้องเป็นข้าวไว้แสงนะครับเกิดจากการ พัฒนาสายพันธุ์ของ ความร่วมมือระหว่างไบโอเทคนะครับไบโอเทค นะครับหรือสถาบันวิจัยพัฒนาพันธุวิศวกรรม นะครับ กับทางด้านมหาลัยเกษตรศาสตร์พัฒนาสายพันธุ์ข้าว นะครับ ขึ้นมาพี่น้องนะครับแล้วก็นำไปทดลองปลูก นะครับทางด้านภาคเหนือ ของประเทศไทยโดยเฉพาะจังหวัดน่านนะพี่น้องนะครับมี วิสาหกิจชุมชนร่วม นำไปเพาะปลูกนะครับ นำไปเพาะปลูก นะครับแล้ว ก็เอาไปทดลองอยู่หลายสายพันธุ์นะครับหลายหลายสายพันธุ์ นะครับ สรุปแล้วก็คือมันมีข้าวเหนียว อยู่สองสายพันธุ์นะครับที่เขา นะครับลงความเห็นแล้วเนี่ยว่านะครับมีผลผลิต นะครับค่อนข้างดีนะครับ ก็คือ น่านห้าเก้าเบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์สิบแปดนะครับ แต่ว่าที่ผลผลิต ดีนะครับ ดีดีที่สุดเนี่ยจะเป็นน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด เพราะว่าปีห้าเก้าก็คือเป็นเป็นปีที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่พี่น้องนำไป ทดลองปลูกที่จังหวัดน่านนะครับก็เลยได้ตั้งชื่อ เป็นน่านนะครับนะครับน่านห้าเก้า ลักษณะของความแตกต่างระหว่างน่านห้าเก้าเบอร์สิบเจ็ด สิบแปด ก็คือเรื่องผลผลิตนี่แหละพี่น้องนะครับผลผลิตของน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด นะครับผลผลิตต่อไร่จะสูง นะครับสูงกว่า น่านห้าเก้าเบอร์สิบเจ็ดนะครับ นะครับนะครับเบอร์สิบเจ็ด เห็นเขียวเขียวอยู่นี่อาจจะเป็นผักปอดนะพี่น้อง ผักปอดนา ยังบ่ได้ตายพี่น้องบางส่วนก็ตายเพราะว่าบางที การฉีดสารเคมีถ้าเกิดมัน ฉีดไป มันบ่บ่ได้ถึก นะครับตัวไอ้วัชพืชนะพี่น้องมันก็อาจสิบ่บ่ตายนะพี่น้องนะครับ ถามว่ามีผลข้างเคียงต่อเข่าบ่นะครับมีอยู่พี่น้องนะครับมีอยู่หัก บ่ค่อยหลายพี่น้องนะครับบ่ค่อยหลายเพราะว่า ถ้าเกิดเป็น เป็นยาที่ฉีด แต่วัชพืชนะครับ อีกตัวหนึ่งนะพี่น้องนะครับ เขามันสีเหลืองหลายกว่านี้นะพี่น้องนะครับอันนี้มันจะเป็นยาอ่อนแน่นะครับ MCPA นะครับ ขนาดหนึ่งลิตรก็ไปซื้อจากร้านค้ามาก็ขวดละ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับอัตราการผสมก็อยู่ที่ยี่สิบลิตรนะพี่น้อง ยี่สิบลิตรเนี่ยต่อน้ำร้อยซีซีนะพี่น้องร้อยซีซี นะครับร้อยซีซี ถ้าเกิดเป็น ถังสองร้อยลิตรเนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้ยาอยู่ที่หนึ่งลิตรนะครับหนึ่งลิตร ผสมน้ำสองร้อยลิตรนะพี่น้องแล้วก็นำนำไปฉีดทั่วแปลงนะครับ ทั่วแปลงนะครับ มีผักผักปอดนะบางส่วนก็เห็น ขึ้นอยู่พี่น้องอาจจะบ่โดนสารเคมีนะครับ บ่โดนสารบางทีการฉีดสารเคมีมันจะมี ผสมสารจับใบน้ำนะครับเพราะว่าทำให้ นะครับ ทำให้ตัวยาเนี่ยซึมลงใน ใบพืชนะพี่น้องนะครับเพราะพอดีฉีดไปแล้วถ้าเกิด มันบ่จับนี่มันก็เฮ็ดให้ยามันสูญเสียนะครับ ยามันมันสูญเสียนะครับ สารจับใบ ก็ขวดบ่จักบาทนะพี่น้องแต่ว่าพอดีลืมนะครับ ลืมลืมก็เลยบ่ได้ บ่ได้ซื้อมาให้นะครับ ทีมงานผสม นะครับใน ผสมฉีดลงไปน้ำนะครับ นี่น่าจะเป็นเทียนนานะพี่น้องเทียนนาจะออกใบ ลายๆแน่นะครับ อันนี้หลังจากฉีดแล้วหนึ่งอาทิตย์นะพี่น้องนี่นะครับเจ็ดวัน เจ็ดวันนะครับพี่น้องมันก็สิเหี่ยวลงแบบนี้ นี่ครับ การใช้สารกำจัดวัชพืชนะครับ หลังจากที่หว่าน ข้าวแล้วนะครับหว่านข้าวแล้วประมาณ นะครับบ่เกินสามมื้อนะพี่น้องต้องดูพื้นผิวนะครับพร้อมนะถ้าเกิดเป็นนาหว่านน้ำต้มใส่พี่น้อง นะครับเขาก็สิทำการฉีด สารคุมเลน ข้อดีของคนถามว่าคุมเลนกับ ฉีดขาในดีกันนะครับ คุมเลนมันดีตรงที่ตอนที่เขามันยังไม่ทันได้ ได้ไอ้ ผู้ยอดอ่อนขึ้นมาจากแปลงนานะพี่น้องเขาฉีดเนี่ยมันมีผลกระทบ ต่อเข่านะพี่น้องนะครับ แต่หลังจากที่เข่ามันจะเดินเติบโตเป็นต้นอ่อนแล้วนะพี่น้องนะครับ สัก สิบห้าวันดิพี่น้องสักสิบห้าวันเราต้องเบิ่ง เบิ่งหญ้าก่อนคือพูดง่ายคือ ถ้าเราบ่ได้ฉีด นะครับ สาร กำจัดวัชพืชชนิดคุมเลนเนี่ยพี่น้องเราก็ จะไปฉีดขาฉีดขาก็คือ เราต้องรอให้เขามัน มันแย่เนี่ยจากหน่อยนึงพี่น้องอาจจะสักสิบห้าวันเสียพี่น้องนะครับ แล้วก็หญ้ามันก็จะเริ่มขึ้นที่นี่พี่น้องนะครับหญ้ามันก็จะเริ่มขึ้น พอหญ้าขึ้นแล้วเนี่ยก็ต้องค่อยทำการฉีด สาร กำจัดวัชพืชชนิดไอ้ขาหญ้านะพี่น้องนะครับ มีหลายตัวพี่น้องนะครับ ขาหญ้าเพราะฉะนี้มันมันมันก็มีผลกระทบต่อ เขา เพราะว่าเขาระยะนะครับ สิบห้าวัน มันเป็นเขาอ่อนอยู่ที่พี่น้องเวลาได้รับสาร นะครับ เคมีกับแบบพืชเข้าไปเนี่ยมันก็สิทำให้เขามัน มันชะงักเลยพี่น้องนะครับ มันชะงักมันเหลืองเห็นไหมพี่น้องอันนี้อันนี้คือขนาดเขา นะครับนี่เขาระยะเดือนหนึ่งได้พี่น้องเนี่ยที่น้องเห็นเห็นอยู่นี่นะครับ นี่ผมจำไม่ผิดผมว่านวันที่ นะครับสิบสี่ มิถุนายนว่าพี่น้องเนี่ยประมาณสิบสี่มิถุนายนนะครับ เป็นข้าวเหนียว หน้าห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับหน้าห้าเก้าเบอร์สิบแปด นะครับนี่ขนาดเขาใหญ่ได้พี่น้องนี่นะครับ มันก็ยังมีบางส่วนที่โดนสารเคมีมันก็เหลืองนะครับ ที่เห็นไปนั่นคือหญ้าได้พี่น้องเหลืองๆเนี่ยนะครับเพราะงั้นว่าเขาได้พี่น้องนั่นคือหญ้า นะครับ ดูแล้วน่าจะเป็น นะครับ เป็นหนวดปลาดุกป่ะพี่น้องหนวดปลาดุกนะครับ นะครับ วัชพืช ใบกว้างใบกว้างก็คือใบใหญ่เลยพี่น้อง ขั้นใบแคบก็คือเนี่ยพี่น้องใบน้อยๆใบเรียวๆเนี่ยนะครับ พี่น้องนะครับ หรือตระกูลกก นะครับนะครับตระกูลกก ก็มีกกขนาดก็คือเม็ดกลมๆนะพี่น้องเห็นว่าเวลามันออกดอกมาเม็ดกลมๆเนี่ยกกขนาด กันเปลี่ยนแบบไอ้ เป็นคล้ายๆพวงๆเนี่ยเหลืองๆนะครับกกทรายพี่น้องกกทราย นะครับ เนี่ยพี่น้องที่เราเห็นนั่นก็คือ นะครับเป็น หนวดปลาดุกพี่น้องนะครับหนวดปลาดุกมันจะขึ้นเป็นกลุ่มพี่น้องเวลาเป็นกอแล้วนะอู้ หลกยากพี่น้องหลกยาก นะครับหลกยากพี่น้องนะครับ บางส่วนที่โดน สารเคมีเต็มๆเนี่ยมันก็เขาเขาก็ที่เหลืองอยู่ได้พี่น้องนี่เห็นป่ะครับนี่ นะครับส่วนมาก ส่วนมากแล้วเหลืองหน่อยพี่น้องนี่เห็นป่ะครับเนี่ยบ่ค่อยเหลืองบันไดเขา มี เหลืองหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นยาอ่อน MCPA นะครับมันจะออกฤทธิ์สำหรับ วัชพืช ชนิดอ่อนนะพี่น้อง นะครับ อ่อนก็คือเนี่ยพี่น้องก็คือ นะครับหนวดปลาดุกก็ถือว่าเป็น เป็นวัชพืชแบบชนิด อ่อนนะพี่น้องนะครับบ่ได้แบบ แบบพวก นะครับ หญ้าอีหยังพี่น้องหญ้าหางกระรอกนะพี่น้องนะครับ หญ้าข้าวนกนะพี่น้องหญ้าข้าวนกนะครับ บางส่วนที่เหลือไปก็ยังเห็นอยู่พี่น้องเนี่ยนั่นคือเทียนนาเห็นไหมพี่น้อง เทียนนา นะครับเทียนนา ไอ้เขียวๆอวบๆต้นใหญ่ๆเนี่ยนะคือ นะครับผักกาดนาพี่น้องพวกนี้โดนสาร ชนิด MCPA ไปนี่มันส่วนมากที่ตายพี่น้องนะครับ บ่ค่อย บ่ค่อยขายยากปานใดพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวไปก็ยังเห็นเหลืองๆมีพี่น้องเนี่ยเหลืองๆส่วนมากก็ตายอยู่พี่น้องเอ๊ะหม้องนี้ หม้องนี้ บ่ตายเด้อพี่น้องนี่นะครับหม้องนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเห็นไปนี่นะครับ ตรงนี้เอิ้นผักกาดนาพี่น้องเห็นบ่ครับนี่เป็นกลุ่มๆเขียวๆนี่พี่น้อง ผักกาดนาครับนี่ผักกาดนานะครับ ผักกาดนา นะครับเดี๋ยวอาจ ส่วนตัวก็มีซื้อถังมาอยู่ถังฉีดยาพี่น้องถ้าเกิดเห็นบางใดที่มัน บ่ตายอาจอาจจะฉีดพี่น้องเพราะว่าเนี่ยครับนี่เห็นบ่ครับนี่ผักกาดนาพี่น้อง ผักกาดนา เวลาจังหวะฉีดเนี่ยบางทีอาจจะเป็นช่วงล้มนะพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ล้ม ล้มมันก็อาจที่ นะครับ ที่ในการฉีดสารเคมีเนี่ยมันบ่ บ่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นี่คือเดี๋ยวไปนี่คือน่าจะเป็น ผักปอดนาพี่น้องใบเขียวๆนี่เห็นป่ะครับนี่พี่น้องเขียวๆเป็นกลุ่มเนี่ย นะครับ นะครับ นี่พี่น้อง นี่น่าจะเป็นผักปอดนา นะครับมีดอก เป็นลักษณะ ผลรวมที่พี่น้องเห็นป่ะครับนี่พี่น้องผลรวมเม็ดกลมๆนี่นะครับ ปอดนา นี่เทียนนาพี่น้องเทียนนาตายอยู่ นี่เทียนนา เทียนนา นี่ผักปอดนาพี่น้องนี่ผักปอดนา นะครับผักปอดนา ผักปอดนา อืม เทียนนาพี่น้องนี่เทียนนา อันนี้นะครับ บ่ตายพี่น้องบางส่วนบ่ตายนะครับ ใบแคบใบกว้าง บางคนหลังจากที่ เพิ่นหว่านข้าวแล้วเพิ่นบ่ได้ฉีดคุมเลนพี่น้องนะครับเพิ่นก็ รอข้าวมันเจริญเติบโตสัก สิบห้าวันนี่พี่น้องนะครับสิบห้าวัน เพิ่นก็ฉีดยาฆ่าหญ้านะพี่น้องฉีดยากำจัด วัชพืชแบบ ฆ่าหญ้านะครับ ปกติผมก็มีแต่คุมเลนนะครับบ่ได้บ่ได้ฉีดยาฆ่า นะครับ หลังจากที่เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเพิ่นก็ประมาณสามมื้อพี่น้องเพิ่นเอาน้ำเข้าแล้วก็เผาใส่ปุ๋ยนะครับ เผาใส่ปุ๋ย ข้าวมันก็ที่เจริญเติบโต นะครับมันก็ได้ทั้งสองแบบพี่น้องแต่ผมนี่ผม ผมมักคุมเลนนะครับ คุมเลนเสร็จปั๊บนะครับประมาณสัก เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยสัก สองอาทิตย์นี่เอาน้ำเข้าแล้วพี่น้องนะครับ เอาน้ำเอาน้ำเข้าแล้วนะครับเข้าแล้วก็ขังเลย นะครับบางคนก็เอาน้ำเข้ารอบแรกก็ นะครับ สูบหาดนะพี่น้องสูบหาด แล้วก็เปล่งน้ำออกนะครับบ่ได้บ่ได้ขัง นะครับสักประมาณสัก สามอาทิตย์เนี่ยนะค่อยที่ขังน้ำนะครับสักเดือนนึงก็เริ่มใส่ปุ๋ยนะครับ เริ่มใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่ใส่ก็ ถ้าเกิดเป็นนาปีก็ ใส่ สิบหกยี่สิบศูนย์ครับสิบหกยี่สิบศูนย์นะครับ ถ้าเป็นนาปังอาจจะค่อยที่ใส่ยูเรียนะครับแล้วก็ช่วง ก่อนข้าว ออกรวงนะครับ ก่อนข้าวออกรวงสามสิบวันจังค่อยใส่ปุ๋ยรับรวงพี่น้องนะครับ ใส่ปุ๋ยรับรวง ข้าวนาปีเฮาเนี่ยมันที่ตั้งท้องช่วง บุญข้าวสากนะพี่น้อง นะครับที่ตั้งท้องช่วงบุญข้าวสากสิบห้าค่ำ สิบห้าค่ำเดือนสิบเนี่ยพี่น้องเขาจะตาม โบราณเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นถือเอานะช่วงนี้แหละพี่น้องช่วงใส่ อ่าช่วงใส่ ปุ๋ยรับรวง แต่ทางวิทยาศาสตร์นี่เพิ่นก็อธิบายว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ใส่ก่อนข้าวออกรวง สามสิบวันข้าวเขาสิออกรวง ช่วงออกพรรษาพี่น้องสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดน่ะพี่น้องเห็นบ่ครับมัน มันที่สอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์เลยนะครับก็คือโบราณเพิ่น บอกลูกบอกหลานนะเพิ่นให้ใส่ปุ๋ย รับรวงนะพี่น้องปุ๋ยหมากเพิ่นเอิ้นปุ๋ยหมากเด้ชาวบ้านเขาเอิ้นปุ๋ยหมากก็คือสิเอาหมากเอาผล อ่านะครับสิเอาหมากเอาผลผลิต เอาข้าวนะคือให้ใส่ช่วงบุญข้าวสากแล้วนะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้อธิบายเด้ว่ามันจะเป็นสามสิบวันก่อนข้าวออกรวงนะครับ หลังจาก ใส่ ปุ๋ยช่วงบุญข้าวสากแล้วประมาณเดือนหนึ่งพี่น้องสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดออกพรรษาเนี่ยเขามันสิออกรวงเด้พี่น้องนะครับ เขาสิออกรวงนะครับ ถ้าตามวิทยาศาสตร์มันก็อธิบายว่าเป็นช่วงที่เปลี่ยนฤดูกาลนะพี่น้องนะครับ นะครับช่วง นะครับ ยามเว้นมันสิสั้นกว่า ยามเมื่อคืนน่ะเขาเรียกว่า ช่วง ช่วงช่วงข้าวไว้แสงความหมายก็คือว่าช่วง ของแสง กลางวันมันจะสั้นกว่ากลางคืนมันจะเป็นช่วง ข้าวข้าวไว้แสงมันที่ ออกดอกพี่น้องออกดอกก็คือออกรวง หลังจากข้าว ออกดอกแล้วพี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ยมันจะมีเกสร ขาวๆหน่อยพี่น้อง ช่วงนี้ก็สำคัญนะครับสำคัญจังไดวะที่ครับ เพราะว่า รวงรวงข้าวเนี่ยมันจะมีมีทั้งเกสรตัวผู้ตัวเมียอยู่น้ำกันน่ะพี่น้อง คือมันสิผสม ผสมเกสรน่ะผสมนะครับอยู่ในรวงข้าวเนี่ยมันสิผสมเกสร นะครับ ได้ในตัว แต่ที่นี่พี่น้องถ้าเกิดมันเจอฝนหรือพายุเข้ามาช่วงนี้พี่น้องเฮ็ดให้การผสมเกสรมันบ่ มันบ่สมบูรณ์มันก็เลยเฮ็ดให้ข้าวบางส่วนเนี่ย นะครับเมล็ดมันลีบเนี่ยพี่มันพี่น้องเวลาพี่น้องที่เฮ็ดนาเนี่ย ถ้าเกิดช่วงที่ข้าวออกรวงอ่ะนะครับเกสรขาวๆนะพี่น้องมาเต็มท้องนาแล้วเจอฝน ลมพายุเสร็จพี่น้องเห็นบ่ครับชาวนาเขาที่ เขาที่เข้าใจเลยว่าเขาที่เขาที่เขาเฮ็ดมาเนี่ยมัน จากที่คาดหวังว่าว่าสิได้ผลผลิตหลายๆเนี่ยพี่น้องมันก็สิบ่เป็นไปตามเป้าเห็นบ่พี่น้องมันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่อธิบายอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นช่วงสำคัญของการทำนาอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วง ข้าวออกรวงพี่น้องนะครับข้าวออกรวงข้าวมันสิสลัดเกสรที่ผสมเกสรน่ะ หลังจากที่ผสมเกสรเสร็จเนี่ยนะเห็นไหมพี่น้องมันก็สิร่วงเกสรมันก็สิร่วงขาวๆน่ะพี่น้อง มันก็มันก็สิร่วงสลัดเกสรเขาเรียกนะครับ หลังจากสลัดเกสรแล้วนะพี่น้องมันมันจะเริ่มเริ่มสร้างเมล็ดได้พี่น้องนะครับเริ่มสร้างเมล็ด ช่วงแรกจะเป็นน้ำนมข้าวมาพี่น้องสีขาวๆเนี่ยนะครับ สุดท้ายก็เจริญเติบโตเป็นเมล็ดข้าวนะครับแป้งนะพี่น้องแป้ง เจริญเป็นแป้ง เพราะฉะนั้นธาตุอาหารที่เฮาใส่เป็นปุ๋ยรับรวงเพราะฉะนั้นก็ต้องเน้น ตัวสุดท้ายพี่น้องก็คือโพแทสเซียมมาพี่น้องโพแทสเซียมนะครับ โพแทสเซียมนะครับในการสร้างเมล็ดสร้างแป้งนะพี่น้องสร้างสร้างสร้างแป้งให้น้ำตาล เพราะฉะนั้นผู้ใดที่ทำนาก็สิรู้ว่านะครับ มันต้องใส่ปุ๋ย นะครับที่มีตัวธาตุสูงๆเวลา อ่าใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับพี่น้องนะครับ ก็เลยมาตรวจสอบแปลงนาก็เลยมาเว้าให้พี่น้องฟังเรื่องนี่แหละพี่น้องเรื่องการ ใช้สารเคมีแต่ก่อนก็ บ่เคยใช้แต่พี่น้องก็ย่านเขามัน เหลืองมันยอบนะครับ แต่ว่าตอนหลัง นะครับ ก็เลยมาใส่นะครับแต่ว่าใส่แบบตามที่จำเป็นครับถ้าเกิดมันมีหญ้า ก็จะฉีดนะพี่น้องนะครับหญ้าก็จะฉีดก็คือวัชพืชที่อยู่ในแปลงนาเอาเฉพาะ อ่าส่วน ที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหาอะไรพี่น้องนะครับเนี่ยคือฉีดสารอ่อนๆ มันก็ตายก็คือนี่แหละพี่น้องนะครับ MCPA นี่แหละนะครับ นี่ผักปอดนะพี่น้องยังบ่ตายเนี่ยอาจจะมีเก็บรอบสองบ่แต่เบิ่งก่อนคันมัน บ่ค่อยหลายก็สิบ่ฉีดครับ นะครับนี่คือใบด่างๆเหลืองๆนี่คือเทียนนาพี่น้องนี่เทียนนา เทียนนานะครับเนี่ยเทียนนา นะครับ นี่ผักปอดนะพี่น้องนี่เห็นชัดๆนี่ครับปอดนะมันแตกต่างอยู่ครับนี่เห็นบ่ เนี่ยอันนี้คือเป็น เป็นช่อดอกว่าพี่น้องนี่ช่อดอกของ ผักปอดนาพี่น้องนี่ช่อดอกของผักปอดนาลำต้นก็ ขาวๆเนี่ยพี่น้องเนี่ยถอนก็ไม่ยากเด้พี่น้องเนี่ยตรงนู้น โอ้เนี่ยเนี่ยนะครับ เปาะพี่น้องเปาะโป่ง นี่คือผักปอดนาพี่น้องเห็นบ่ครับ เนี่ยมันก็บ่ยากกันที่ถอนพี่น้องเนี่ยถอน นี่หัก นี่แสดงว่ามันก็มีการ เนี่ยพี่น้อง นี่ผมว่าน่าน่าจะ น่าจะตายอยู่พี่น้องนี่นะครับเดี๋ยวรอดู น่าจะตายซ่าแน่นี่เพิ่งฉีดอันหนึ่งอาทิตย์ ถ้าเกิดเป็นเทียนนานี่มัน มาพี่น้องนี่ เทียนนาเนี่ยมันตายแล้วพี่น้องนี่ นี่เทียนนา เทียนนาเนี่ยตายแล้วนะครับอันนี้หนวดปลาดุกพี่น้องนี่เห็นป่ะครับนี่ นี่ หนวดหนวดปลาดุก นะครับนี่เห็นมาพี่น้องเนี่ยใบเลี้ยวๆเนี่ยหนวดปลาดุก หนวดปลาดุก หนวดปลาดุกครับ อันนี้กกพี่น้องนี่ อันนี้ตระกูลกกตระกูลกกมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆใช่พี่น้องนะครับตระกูลกกครับนี่เห็นไหมครับ ตระกูลกก นะครับกก กกมันต้องดูใบพี่น้องเพราะว่าถ้าเกิดมันถือใบมันเหลืองๆเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับนี่ มันก็น่าจะตายพี่น้องกกนะครับเนี่ย แต่ตัวลำต้นกกแท้ๆนะครับ มันยัง นะครับ มันต้องถูกใบมันที่พี่น้องใบ นะครับ นี่พี่น้องตาย แบบนี้ตายพี่น้องนี่กกพี่น้องนี่กกนะครับ เนี่ยนี่ตายขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องนะครับ พาพี่น้องมามาตรวจแปลงนาหลังจากที่ฉีดสารเคมี MCPA ไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ขอบคุณครับ